สำหรับการจัดกิจกรรมมอบสื่อการเรียนรู้โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ด้วยนวัตกรรม เจ็ด บทฝึกพัฒนานิสัย หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบ เพื่อบูรณาการการสอนคุณธรรม และกิจกรรมถอดบทเรียน บริษัทสร้างการดีประจำสหวิทยาเขต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ จัดขึ้นณโรงเรียนอนุบาลวัดกลางดอนเมืองชลบุรี โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ซึ่งได้รับเกียรติจากดอกเตอร์อัชราช่วยนุ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ส่วนนางศุภวรรณจันทราเขต ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการเรียนการสอน กล่าวรายงาน โดยมีอาจารย์อัชฌา หลิ่วเจริญ เป็นวิทยากรให้การอบรมในหัวข้อ ทักษะการสอนคุณธรรมเพื่อสร้างห้องเรียนต้นแบบด้านศีลธรรม ซึ่งกิจกรรมภายในงานได้รับความสนใจจากผู้บริหาร คณะครู และผู้ประสานงานโครงการจากโรงเรียนเป็นอย่างดี โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้การใช้สื่อ เจ็ด บทฝึกอย่างเป็นระบบ พร้อมเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกิจกรรมถอดบทเรียนจากวิทยากร ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมทักษะการสอนด้านคุณธรรมของคุณครู ในการนี้นางศุภวรรณจันทราเขต ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการเรียนการสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่งกล่าวว่า ทางสำนักงานเขตของเรามองเห็นเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็ก ไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียว อยากให้เขาเป็นคนดีด้วย การปลูกฝังในเรื่องคุณธรรมจึงเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเขต อยากปลูกฝังให้กับผู้เรียนอยู่แล้ว ทางชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้นำสื่อที่มีประสิทธิภาพ พร้อมกับมีวิทยากรมาแนะนำ ทำให้การจัดการเรียนการสอนด้านศีลธรรม เป็นทักษะกระบวนการที่ทำสม่ำเสมอมีขั้นตอน มีการจัดระบบความคิด ซึ่งสื่อนี้จะช่วยให้ครูของเราสามารถทำให้เด็กมีคุณธรรมที่ดี ตรงกับความตั้งใจ ให้เด็กของเราเป็นทั้งคนเก่งและดี มีความสุขด้วยค่ะ